สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ดิฉันนางสาวสวิชากรพันธ์สาขาไอเลนค่ะ
ส่วนกับผมนายตินวัฒน์เลือดสว่างสาขาไอเลนครับ
ครับผมนาย Chooksak Yimyai สาขาไอเล็กครับ
ครับผมนายเอกภพจันทโรจนีสาขาไอเลครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องกระทะเทฟลอนกันนะครับ
เมื่อพูดถึงกระทะเทฟลอน หลายคนอาจจะมองว่าเป็นแค่เครื่องครัวที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ แต่จริง ๆ แล้วในมุมของวิศวกรเนี่ย เป็นผลลัพธ์ของการที่ผลิตอย่างซับซ้อนและมีกระบวนการนะ อาจจะด้วยการขึ้นรูปแบบวิธีการเชิงกล การเคลือบผิวด้วยสาร PTFE หรือสารเทฟลอนนะครับ ไปจนถึงการควบคุมมาตรฐานความปลอดภัยทุกอย่าง วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า กระทะเทฟลอนมีวิธีการและกระบวนการผลิตยังไง และมีการตัดสินใจในการเลือกใช้วิธีการ และกระบวนการผลิตแบบไหนยังไงบ้างสำหรับปัจจัยและการเลือกกรรมวิธีในการผลิตกระทะเทฟลอนนะครับก็คือมาตรฐานความปลอดภัย ต้องมีอะไรบ้าง ต้องได้มาตรฐานความปลอดภัยป้องกันสารพิษเป็น food grade นะครับ เช่น ใช้อลูมิเนียมสแตนเลสแล้วก็ PTFE หรือสารเทฟลอนนะครับ ต้องทนความร้อนและไม่เป็นพิษเมื่อใช้งาน อยู่ในขอบเขตของมัน เช่น ห้ามใช้เกินความร้อนเกินประมาณ 260 องศาเซลเซียส และเลี่ยงเครื่องมือโลหะขูดผิว ทั้งหมดทุกชนิดนะครับ มาตรฐานสากลที่ใช้ก็ได้แก่พวก FDA L FGB ISO 9001 และก็การควบคุมคุณภาพรวมถึงการตรวจสอบเนี่ยก็อยู่ในมาตรฐานความปลอดภัยเช่นกัน ทั้งความหนาความเรียบ แล้วก็การยึดเกาะของสารต่อที่อันดับ 2 ปัจจัยในการเลือกอันดับ 2 คือรูปร่างและขนาด รูปร่างเนี่ยจะส่งผลต่อประสิทธิภาพการใช้งานและการเลือกกรรมวิธีการผลิต กระทะที่แบนเนี่ยเหมาะสำหรับทอดทั่วไปนะ ส่วน diameter ทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20-30 เซนติเมตร ความลึกอยู่ที่ 3-7 เซนติเมตร ความหนาอยู่ที่ 1-3 เซนติเมตรประมาณนี้นะครับ ส่วนปริมาณการผลิตก็สำคัญเช่นกัน ปริมาณการผลิตเนี่ยมันจะส่งผลต่อการที่เราจะเลือกวิธีการผลิตนะ ถ้าสมมุติเราอยากจะผลิตมากๆอย่างเงี้ย เช่นสำหรับเครื่องครัวก็มักจะใช้เป็นวิธีการ deep drawing หรือ stamping นะครับ เนื่องจากมันสามารถทำได้เร็ว ทำได้เยอะ แล้วก็ลดต้นทุนได้เยอะนะ ควบคุมคุณภาพได้สม่ำเสมอด้วย
ข้อ 4 คุณภาพและความแม่นยำของกรรมวิธีนั้นๆนะครับ การผลิตกระทะเทฟลอนนะครับ ควรคำนึงถึงคุณภาพเป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการใช้งานและอายุการใช้งานนะครับ โดยคุณภาพรวม ความเรียบของพื้นผิว ความหนาสม่ำเสมอของผนัง และความสม่ำเสมอของสารเคลือบนะครับ สารเคลือบนั้นคือ PTFE นะครับ การควบคุมคุณภาพตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตนะครับ เราต้องควบคุมคุณภาพตั้งแต่การขึ้นรูปไปถึงการเคลือบสาร เพื่อให้ได้กระทะที่ได้มาตรฐานสูง และสอดคล้องกับผู้บริโภคนะครับ ข้อ 5 ต้นทุนในการผลิต ต้นทุนในการผลิตกระทะเทฟลอนนะครับ ประกอบด้วยค่าแม่พิมพ์ ค่าแรง และค่าเครื่องจักร การเลือกกรรมวิธีการผลิตนะครับ 1. เราต้องคำนึงถึงวัสดุ เราต้องเอามาพิจารณาให้สอดคล้องกับการผลิตที่เราจะใช้นะครับ การผลิตเพื่อให้เกิดความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจ ข้อ
การเลือกวัสดุและกระบวนการผลิตกระทะเทฟลอน 1. การจัดเตรียมและการขึ้นรูปวัตถุดิบ การหลอมวัสดุ เริ่มต้นจากการหลอมวัตถุดิบอลูมิเนียมบริสุทธิ์ 70% ผสมกับอลูมิเนียมรีไซเคิล 30% เพื่อให้ได้ส่วนผสมที่เหมาะสม และส่วนผสมจะถูกกรองเพื่อกำจัดสิ่งเจือปน การหล่อแท่งอลูมิเนียม อลูมิเนียมเหลวจะถูกเทลงในแม่พิมพ์หล่อเป็นแท่งโลหะแข็ง การรีดแผ่น แท่งอลูมิเนียมจะถูกนำไปอบให้ความร้อน จากนั้นนำเข้าเครื่องรีด เพื่อลดความหนาและทำให้เป็นแผ่นบางยาว การปั๊มขึ้นรูป แผ่นอลูมิเนียมจะเข้าเครื่องปั๊ม ซึ่งใช้แรงมหาศาลเพื่อตัดและขึ้นรูปกระทะภายในครั้งเดียว 2. การจัดเตรียมผิวเพื่อการเคลือบ การล้างทำความสะอาด กระทะที่ขึ้นรูปแล้วจะถูกมาล้างทำความสะอาดอย่างละเอียด เพื่อกำจัดสิ่งสกปรกและคราบน้ำมันที่หลงเหลือจากการผลิต การบำบัดทางเคมี กระทะจะผ่านการจุ่มในสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ ซึ่งเป็นกระบวนการทางเคมี เพื่อเปิดรูพรุนพื้นผิวโลหะ ทำให้สารเคลือบสามารถยึดเกาะได้ดี 3. การเคลือบผิวหลายชั้น การเคลือบสารเคลือบผิวชั้นแรกจะนำกระทะเข้าเครื่องฉีดพ่น พ่นสารไพรเมอร์เพื่อเป็นฐานสำหรับการเคลือบกันติด การเคลือบสารกันติด จะทำการพ่นเคลือบสารโพลีเตตราฟลูออโรเอทิลีนหรือ PTFE ซึ่งเป็นสารกันติดสังเคราะห์สองชั้นที่ผิวด้านในกระทะ การเคลือบผิวภายนอก ในขณะเดียวกัน ด้านนอกกระทะจะถูกพ่นเคลือบด้วยอีนาเมลสีเทา และตามด้วยสารเคลือบใส เพื่อความสวยงามและความทนทานค่ะ
4. การอบและการประกอบ การอบบ่ม หรือชื่อภาษาอังกฤษ Cooling กระทะทั้งหมดจะถูกนำเข้าเตาอบบ่ม หรือชื่อภาษาอังกฤษ Cooling Oven ที่อุณหภูมิสูง เพื่อทำให้สารเคลือบอีนาเมลและสารกันติดแข็งตัว ทำให้มีคุณสมบัติที่ทนทานต่อการใช้งาน การทำความเย็นและทำให้แห้ง กระทะที่ผ่านการอบจะทำให้ถูกเย็นลงด้วยน้ำ จากนั้นใช้แสงอินฟราเรดเพื่อทำให้แห้งสนิท การเจาะรูด้ามจับจะใช้เลเซอร์ที่มีความแม่นยำสูงในการกำหนดตำแหน่งเจาะรูสำหรับยึดด้ามจับ การประกอบและยึดหมุดย้ำ พนักงานจะทำการติดตั้งด้ามจับและใช้เครื่องย้ำหมุด หรือชื่อภาษาอังกฤษ Riveting เพื่อยึดหมุดและยึดด้ามจับตัวกระทะให้แน่นหนาขึ้น 5. การตรวจสอบและบรรจุภัณฑ์ การตรวจสอบคุณภาพ ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปจะถูกนำมาตรวจสอบคุณภาพอย่างละเอียด ทั้งด้านคุณสมบัติของสารเคมี และความแข็งแรงของน้ำจับ เพื่อให้ได้มาตรฐานตามที่กำหนด การบรรจุหีบห่อ กระทะที่ผ่านการตรวจสอบถูกบรรจุลงหีบห่อพร้อมจัดส่งต่อไป เพื่อให้พร้อมสำหรับการวางขาย
ต่อไปก็คือหลักการพิจารณาการเลือกวัสดุนะครับ อันดับแรกอลูมิเนียม เหมาะยังไง อลูมิเนียมเหมาะสำหรับการผลิตกระทะที่ต้องการกระจายความร้อนสม่ำเสมอ ซึ่งจะส่งผลให้อาหารสุกเร็วและก็ทั่วถึงนะ ได้น้ำหนักเบา เหมาะกับการเคลื่อนย้ายใช้งานง่ายสะดวกนะครับ และที่สำคัญอลูมิเนียมขึ้นรูปง่าย และอลูมิเนียมก็สามารถทำในกระบวนการ Deep Drawing หรือ Stamping ซึ่งเป็นกระบวนการที่ใช้การผลิตเป็นจำนวนมาก
สรุปในการเลือกวัสดุเพื่อใช้ในการผลิตนะครับ เลือกอลูมิเนียม เนื่องจากมีคุณสมบัติในการนำความร้อนและน้ำหนักเบา และสามารถผลิตเป็นจำนวนมากได้ และสามารถยึดเกาะสารเคลือบ PTFE ได้ดี เมื่อเตรียมผิวอย่างเหมาะสม หากเราต้องการเพิ่มความแข็งแรงและรองรับการใช้งานจริง ใช้งานกับเตา สามารถให้อลูมิเนียมเป็นวัสดุหลัก และเสริมกั้นด้วยสแตนเลสได้นะครับ และเพื่อเพิ่มความทนทานต่อการใช้งานได้หลากหลาย
ที่กำหนดให้เป็นตัวชี้วัด โดยมีคะแนน 1 ถึง 5 และคำนวณ Weighted Score เพื่อหาทางเลือกที่เหมาะสมที่สุด กำหนดเกณฑ์การให้คะแนนและน้ำหนัก 1. คุณภาพผลิตภัณฑ์ หรือ Quality กำหนดให้ที่ 30% 2. ความเร็วในการผลิต กำหนดไว้ที่ 20% 3. ความซับซ้อนและความยากของแม่พิมพ์หรืออุปกรณ์ โดยกำหนดไว้ที่ 15% ค่าสูงจะยิ่งทำให้ง่ายและไม่ซับซ้อน 4. ต้นทุนรวมหรือ Total Cost กำหนดให้ที่ 20% 5. ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยกำหนดไว้ให้ที่ 15%
การเลือกกระบวนการที่เหมาะสม และเหตุผลเชิงเปรียบเทียบ 1. คุณภาพชิ้นงานสูง Quality เท่ากับ 5 Deep Drawing ให้ชิ้นงานมีความแข็งแรงรูปร่างคงที่ เหมาะสำหรับกระทะที่ต้องการความแม่นยำก่อนการเคลือบ PTFE 2. ความเร็วสูงเหมาะกับการผลิตชิ้นงานจำนวนมาก Speed เท่ากับ 5 การขึ้นรูปด้วยเครื่องอัตโนมัติ Throughput สูง ต้นทุนชิ้นงานต่ำสำหรับ Mass Production 3. ต้นทุนต่อชิ้นเมื่อผลิตจำนวนมาก Cost เท่ากับ 3 ถึงแม้ว่าต้องลงทุนแม่พิมพ์ตอนแรก แต่ต้นทุนต่อหน่วยลดลงเมื่อผลิตมาก ทำให้คุ้มค่าในเชิงธุรกิจ 4. เคลือบ PTFE ทำได้ดีเมื่อเตรียมผิว อลูมิเนียมที่ขึ้นรูปด้วย Deep Drawing สามารถ Anodize เพื่อให้ PTFE ยึดเกาะได้ดี เพิ่มอายุการเคลือบ 5. การสมดุลของปัจจัย ถึงแม้ Tooling จะซับซ้อน
เบื้องต้นแล้วข้อเสนอปรับปรุงและหลักการทำงานของกระทะเทฟลอนก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้กับผมก็ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ